สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอผมนะครับ ช่องลุกกี้นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับไวโอนะครับ ซึ่งทีมตรงข้ามอ่ะมีชอนอยู่ครับ เหมือนกับเป็นศึกกับสอง carry แห่งยุคนะครับ ไวโออ่ะก็เป็นตัวที่ late game นะ ต้นเกมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า late game นี้โหโหโคตรแรงอ่ะ late game อ่ะชอนก็เหมือนกันนะ ต้อง late game อ่ะ ซึ่งเป็นตัวที่ late game ทั้งสองตัวนะ ก็มาดูกันนะครับว่าตัวไหนมันจะโหดกว่ากันนะ แต่ที่สำคัญมันอยู่ที่ทีมด้วยนะ
Burn, baby, burn.
กดเลนได้กดเลนก่อนเลยนะครับ ชอนพอ late game ก็หยุดหยุดไม่ค่อยอยู่นะชอนอะอืมดูดีแม่งขี้หกร้อยอะโอ้ยโดนวะเม็ดเข้ามานะ เอาไปคืนไปเอาคืนไป เมดตัวนี้โคตรรำคาญเลยนะ น่าเบื่อมากเลยอะไวโอยิงโคตรแรงนะ patch นี้แตกต่างกันมากเลยนะจาก patch ที่แล้วอะ patch นี้ยิงโคตรดีเลย โคตรแรงอะไม่ใช่โคตรดี <laughs> พูดผิดพูดผิด
This is going to be hot, hot, hot.
โอ้ยก็จังหวะนี้เอาไงครับนี่ไงโดนไปหนึ่งตัวโอ้แรงจริงเล่นแบบนี้ไม่ได้พูดเล่นนะแรงโคตรแรงอะไม่ตายเหรอ
An enemy has been defeated.
นั่นไงตาย ฟาร์มที่เราเอาเรื่องอยู่นะ ฟาร์มของทีมเราอะเล่นดีนะแปดร้อยต้นเกมเรากดได้นะชอนอะระยะการยิงของเราไกลกว่านะผมว่ามันได้เปรียบเลยนะในช่วงต้นเกมอะ
Turn the
โอ้ยโดนว่ะ ถอยก่อนถอยก่อนจังหวะนี้ถอยก่อน ไม่ไหวว่ะ เลือดไม่มีนะ โอ้แต่เอามังกรได้นะ ฟาร์มมาแล้วเอามังกรได้นะ โหเอามังกรก่อนครับจังหวะนี้ เอามังกรก่อนนะครับ อย่างอื่นค่อยคิด โอ้มาวะเร็วมะมาวะ โอ้ไม่ไหววะ โอ้ เอาไหววะ เอาไหวเฉย เอา ไม่เร็วมะ นี่ดูดิแม่ง skill แม่งโคตรกวนตีนเลยนะ กวนชิบหายเลยครับ skill ของ mage อะ มากกว่าเกดดี้ทีมเขาห้าร้อยนะ ก็ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าตั้งน้ำอะ
Line 'em up.
อันติอะไรของกูวะ เหี้ย โอ้มันหนึ่งนัด เต็งเกือบตายแล้วนะ โอ้โหแม่งเด้งเลือดอะกูดูดิ โอ้โหเทนเลือดคนเยอะ โอ้แม่งโดนว่ะ ไอ้เหี้ยโลมะหลังเกมเดี๋ยวเจอกันในเพื่อนเลิฟ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเจอกัน
I'll set the world ablaze.
นี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ เก็บตังค์ก่อนนะไบโอสำคัญนะตอน late game อะ เพราะ carry มันตัวเป็นตัวจ่าย damage หลักอะ สำคัญมากเลยนะ carry ต้องเกิดนะถ้าไม่เกิดอะทีมมีสิทธิ์แพ้สูงเลยอะ เอายังไงก็จังหวะนี้ครับ ผมแม่งโดนว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่งเออ มีเทนมันมาขัดจังหวะนะเมื่อกี้
Line 'em up.
ยิงอะไรของกูเอาเอาเอาเหี้ยโอ้พลาดว่ะผมพลาดนะเมื่อกี้ โอ้โหพลาดจริงว่ะ เฮ้ย ไม่ขอโทษเลย พลาดพลาดเอาไหมเอาไหม ผมเอาจริงนะนะ <laughs> โอ้โห โอ้โหจอนี้ โหลิงแม่งเอาอะแม่งฟาร์มแม่งโคตรเล่นโคตรดีนะฟาร์มอะ โอ้โหแม่งโดนมาจากวันนี้
From the ashes I rise.
ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน ไม่ไหวนะถอยก่อนนะตาย โดนมาตาย นี่ เออออกไปแม่ง
You have defeated an enemy.
เอาแล้วเขาจะวันนี้ไงครับ หนึ่งนัดหนึ่งตาย โอ้โห เริ่มเลงแล้วนะของผมนะเริ่มเลงแล้วนะบอกก่อนนะลีกเกมอะ หยุดวิวไม่อยู่นะ จองก็จอนเถอะ
World ablaze.
เอายังไงก็จังหวะนี้ครับโอ้ยยิงกันเลยของกูวะ เออ โหเอาวะเอาวะโอ้โหเอาวะเอาวะ ลิงโคตรแบกอะตานี้อะบอกเลยฟาร์มเล่นเก่งนะตานี้เล่นโคตรเก่งอะลิงอะ
Line 'em up.
ถอย ถอยได้กว่าถอยได้กว่าฟาร์มไม่เอาฟาร์มไม่เอาลิงไม่เอาถอยก่อนถอยก่อน ลิงมาแล้วนะถ้าถ้าว่าตัวฟาร์มมาสามารถเอาของได้นะ เพราะว่ากันโดนลัดด้วย เพราะฟาร์มมันมีฟันนิก เสี่ยงต่อการโดนลัดนะถ้าไม่มีฟาร์ม ปล่อยไหนดีอ่ะ ปล่อยไหนดีนะ ปล่อยล่างดีกว่า ป้อมจะแตก
Ultimate is ready. Let me get the On our sage Burn, baby, burn. I learned that from Earhead.
กูว่ารวมดีกว่านะตอนนี้ เพราะว่าเรามี Dark Slayer มันได้เปรียบนะมี Dark Slayer
This is going to
ผมแม่งทีมบวกกันอยู่อะ
hot.
ผมแม่งโดนว่ะเฮ้ย อย่างที่บอกนะครับว่าไวโอตอน late game อะ มันใครใครก็หยุดไม่อยู่อะ แต่ตอนนี้ก็ยัง late ไม่สุดดีนะ เพราะว่าของยังไม่ครบตีอะแต่ก็แรงอยู่นะตอนนี้ ตั้งห่างกันสองพัน กับแกะดี้ทีมเขา ถือว่าห่างพอสมควรนะ ก็เยอะอยู่อะสองพัน
Ablaze.
ในช่วงนี้ในช่วง late game แล้วมากนะครับสองพัน เอามาทุกอย่างนะครับตอนนี้ ตังค์สำคัญนะครับ เราต้อง ทำให้ตัวเอง late game ให้เร็วที่สุดอะให้ตังค์เยอะที่สุดอะ ตอนนี้ เก็บรายได้เก็บก่อนเลยนะ เล่นป้อมก่อนเลยนะ เอาป้อมก่อนเลย ถอดป้อมไปเรื่อยๆนะ โอ้ยังจะโดนอีก เล่นป้อมก่อนเลยเล่นป้อมก่อนเลย เอาละครับ สามทางแล้วนะของเขาอะ ได้เปรียบแล้วตัวเนี้ย ชัยชนะเป็นของเราประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
Burn, baby, burn.
โอ้ยต่อยก่อนต่อยก่อนต่อยก่อน จะตายจะตาย
The Dark Slayer has been defeated. Feeling it. Retreat.
ดาบแดงสักเล่มก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงนะ
Dragon has been summoned. Turn the heat up.
ช่วง late game พยายามยืนดีๆหน่อยนะครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับ ผมเข้าไปแล้วนะ วิกเตอร์เล่นดีนะตอนนี้ เล่นทีเล่นดีทุกคนเลยอะ เอาจบเกมแล้วนะ <laughs> ก็ ผมมาดูนะครับว่าชอนกับไวโออะว่าตัวไหนมันจะดีกว่ากันนะแต่ผมว่ามันอยู่ที่จังหวะ ว่าตัวไหนจังหวะไหนดีกว่านะ แล้วก็ที่สำคัญมันอยู่ที่ทีมด้วยอะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ไปแล้วครับ